<coughs> สวัสดียามเที่ยง สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ไม่มีเวลามาดูคลิป ให้ ทุกช่องเลยครับ เพิ่งจะได้พักผ่อนนะฮะ กลางคืนฝนตกหนักครับ น้ำท่วม อะไรมาอัปเดตกันเที่ยงมาเล่าสู่กันให้พี่น้อง FC ทุกท่านฟังนะครับ วันนี้เหนื่อยมากฮะกระตุก เครื่องวิทย์เครื่องยังน็อกฮะ พักนึงยังไม่แห้งดีเลยครับ หลังบ้านผม นี่ นอนพักเล่นอยู่ใต้ถุนบ้าน เหนื่อยครับวันนี้ยอมรับทั้งลมทั้งฝน เมื่อวานนะคะหนำซะของไม่ได้ขายเลยขายไม่ได้ ฝนตก เยอะมาก ลมก็แรง น้ำท่วม วิทย์จนเครื่องน็อกต้องพักเครื่องครับ เหนื่อยมากๆเลยวันนี้ เลยไม่ได้ไปดู คลิปดูอะไรนะฮะ วิทย์น้ำก็ยังไม่แห้งดี เดี๋ยวรอสักพัก จะวิทย์ใหม่ ว่าจะถ่ายลงคลิปไปดูฮะ ไม่ไหวเหนื่อย มือสั่นไปหมด กระตุกเครื่องมันติดยากฮะเครื่องเล็กๆ เครื่องสูบเดียว เครื่องวิทย์น้ำ เหนื่อยมากๆเดี๋ยวเย็นๆมีโอกาสเดี๋ยวเปิดดูให้นะครับทุกๆช่อง ว่าจะดูว่าหลวงปู่ จะย้ายวันไหนนี่วันไหน ขอให้ ความสำเร็จ ช่างตั้มก็เหนื่อยฮะ เมื่อคืนนี้นอนดูคลิปจนเที่ยงคืนฝนมันตกไม่ยอมหยุดเลยเปิดดูฟ้าก็แรง ก็ เปิดดูให้กำลังใจฮะทุกช่อง ต้องช่วยคนละไม้คนละมือ YouTube ก็ช่วย มัดฟางคนละ โอ้ช่วยกันดีครับ สามัคคีกันดีมาก ผมดูแล้วปลื้ม โอ้ ไอ้มา ตอนสายๆวิทย์น้ำอยู่มาเปิดดู ช่อง เสือพาไปดูตอนลำรอบ <coughs> ที่เอาฟางเอามากองไว้ ดูแล้ว ก็ส่งกำลังใจให้ไปทุกช่องนะครับสู้ๆกันไปครับ นะผมอยู่ทางนี้ก็ ส่งกำลังใจให้ทุกวันนะครับ ให้ปู่ปาริจิต ไปอยู่ที่จำปาดง นะ บ้าน ที่ลุงพลป้าแตน มีโฉนดแล้วอะไรแล้ว ผมก็ดีใจฮะ ผมดูตั้งแต่แรกตั้งแต่ปู่ปาริจิต ตั้งตอหม้อ เทตอหม้อ ตั้งแต่โถมดินนะครับ ตั้งแต่ลุงโถม ยูทูบเบอร์ช่วยกันคนละไม้คนละมือตั้งแต่แรกครับ ติดตามตลอด สู้ๆกันทุกคนนะครับ ลุงป้าด้วยครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ ลุงพลป้าแตน ดูแลสุขภาพด้วย เหนื่อยมามากแล้วครับ ต่อไปนี้ก็คงดีขึ้นสบายขึ้นนะ ขอเป็นกำลังใจ อีกหนึ่งดวงครับ มีโอกาสจะไปเยี่ยมไปหา เพราะว่าผม ไม่อยากปิดร้านนะครับ ว่าขายไม่ค่อยดีเศรษฐกิจแบบนี้ ดีบางวันวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี แล้วก็จะดูพ่อด้วยฮะ พ่อก็90แล้ว ไม่มีใครเปลี่ยนไม่มีใครนี่ ก็ต้องดูตลอดและไปไหนไม่ได้ สักวันหนึ่งต้องไปให้ได้ฮะ ที่จำปาดง บ้านลุงพลป้าแตน มาเล่า FC ทุกท่านทุกคน ให้ฟัง ให้รู้ฮะทางนี้เป็นแบบไหนมั่งเมื่อวานนี้ ฝน ทั้งลมทั้งฝนอยู่ไม่ได้เลยฮะ หน้าร้านผมก็จุยหมด ลมแรงมาก ต้องรีบปิด ขายไม่ได้อะไรไม่ได้เมื่อวาน นะคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่านทุกคน ฝากกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ คิดถึงทุกคนครับ ทุกช่องด้วยครับ สวัสดีครับ